เราพยายามกดไลค์และทักเข้าไปหา แต่คนที่ใช้รูปเธอเป็นโปรไฟล์ไม่ยอมแมทช์กับเรา จากนั้นก็บล็อกเราทันที
แต่นี่ไม่ใช่เรานะ เราไม่เคยเล่นแอปนี้
เราก็เชื่ออย่างนั้น เราถึงเลือกมาบอกเธอแบบนี้
แล้วมันเป็นใครอ่ะ ทำไมต้องเอารูปเรามาเล่นอะไรแบบนี้ด้วย
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
พะแพง ยิ้มหน่อย หนึ่งสองสาม
แนน เล่นมือถืออยู่ได้ ตั้งใจหน่อยดิแก เป็นแบบนี้อยู่เรื่อยเลยอะแล้วก็ชอบมาบ่นว่าตามไม่ทัน
โอ้ รู้แล้วนะคุณแม่
ตลอดเลย
เออพวกแก ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
รีบไปรีบมาเลยนะแกอะชอบอู้ตลอด
อืมแป๊บเดียว
โอ้แน่นอน
หนูมา จนวันหนึ่ง หนูเพิ่งได้มาพบกับความสุขเล็กๆในโลกของหนู มันเป็นความสุขที่ ทำให้หนูรู้สึกว่า หนูชอบตัวเองขึ้นมา แต่ความสุขแบบนี้ มันอยู่กับหนูได้ไม่นานหรอกค่ะ พอมีคนรู้เรื่องเข้า แล้วเอาไปบอกพะแพง
เราสงสัยว่าใช่เธอหรือเปล่า เราพยายามกดไลค์และทักเข้าไปหา แต่คนที่ใช้รูปเธอเป็นโปรไฟล์ไม่ยอมแมทช์กับเรา จากนั้นก็บล็อกเราทันที
แต่นี่ไม่ใช่เรานะ เราไม่เคยเล่นแอปนี้
เราก็เชื่ออย่างนั้น เราถึงเลือกมาบอกเธอแบบนี้
แล้วมันเป็นใครอ่ะ ทำไมต้องเอารูปเรามาเล่นอะไรแบบนี้ด้วย
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย นี่อะไรวะป๊อก
ทางนั้นเขาบล็อกเรา